สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในค่ำคืนนี้ครับพูดถึงเรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันเต็มๆผลของเขาที่แข่งขันไทยลีกครับซึ่งช่วงนี้บุรีรัมย์มีส่วนเกี่ยวพันนะครับกับหน้าตาของประเทศไทยเพราะว่าต้องลงชิงแชมป์อาเซียนกับกองอันฮานอยต่อจากเกมไทยลีกครับนั่นก็คือการเจอกองอันฮานอยในวันที่ 21 ครับถัดไปอีก 3 วันข้างหน้าก็เรียกได้ว่าทุกเกมของบุรีรัมย์ตอนนี้คือความสำคัญนะครับว่าตัวผู้เล่นจะเจ็บไหมยังไงเอาให้พร้อมที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนที่จะลุยกับกองอันฮานอยแต่ก่อนอื่นขอพูดถึงเรื่องราวการเสริมทัพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับกับดีลที่มีชื่อว่าเป็นดีลยักษ์โควต้าอาเซียนแบ็กซ้ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผู้เล่นท่านนี้มีชื่อว่าเซนปตินามานะครับเขาเกิดที่เนเธอร์แลนด์นะฮะแต่มีเชื้อสายจากอินโดนีเซียมาจากพ่อของเขาก็เพิ่งได้รับสัญชาติไปแล้วก็ได้ลงสนามนะครับกับอินโดนีเซียต่อเนื่องถึง 11 นัดด้วยกันก็เรียกได้ว่านี่คือตัวหลักตัวท็อปของอินโดนีเซียที่ลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบนี้จะมาเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับซึ่งจะทำการเข้าตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้โดยบุรีรัมย์ณปัจจุบันครับแบ็กซ้ายคือตำแหน่งขาดแคลนของพวกเขาฮะหลังจากที่ธีราทรบุญมาทันอายุอานามเยอะแล้วก็หุบเข้ามาอยู่ตรงกลางตอนนี้แบ็กซ้ายนะฮะทาบินะหายไปจากการหมดสัญญาทีนี้ตำแหน่งตัวจริงนะคือศศลักษณ์ไหประโคนเป็นคนที่ได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากที่สุดมีทั้งการพลาดและมีทั้งผลงานที่ดีนะเอาเป็นนัดๆไปนะฮะบางนัดดีบางนัดแย่แต่ว่าสถิติการลงเล่นของศศลักษณ์ก็ 40 เกมนะแอสซิสต์ไป 8 ยิงไป 2 นะฮะถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาในขณะที่ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญกลับมาในฐานะของนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากถูกโคราชยืมตัวไปพร้อมกับสุพรปิณกตาโพฮะดีลนี้สุพรเนี่ยเป็นดีลที่ผมว่าน่าเสียดายที่สุดเพราะอยู่กับเมืองทองสุพรปิณกตาโพเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นแต่พอย้ายไปกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับกลายเป็นหายไปจากสารระบบฉะนั้นการได้เซมปตินามาก็จะช่วยเติมเต็มตรงจุดนี้ของบุรีรัมย์ฮะถือว่าเป็นการเสริมถูกจุดซึ่งเขามีอายุอานามนะพอเหมาะพอเจาะที่ 26 ปีอยู่ในลีกของเบลเยียมนะครับยูเปนแต่เริ่มต้นก็ต้องเป็นลีกของเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วพอมาอยู่ยูเปนของเบลเยียมเนี่ยตัวเขาก็ลงไป 22 นัดก็มีชื่อติดทีมชาติอินโดในล่าสุดด้วยก็ต้องดูว่าเขาจะแย่งชิงตำแหน่งของศศลักษณ์ไหประโคนได้หรือเปล่าเพราะว่าตำแหน่งนี้ค่อนข้างเหนียวแน่นเช่นเดียวกันแม้ว่าใครจะบ่นยังไงก็ตามแต่ศศลักษณ์ยืนหนึ่งและแน่นอนครับเมื่อมาแบบนี้ฝั่งของอินโดนีเซียตีข่าวกันกระหึ่มเลยเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเห่อนะก็ว่าได้ของใหม่อย่างแก๊งเนเธอร์แลนด์อยู่เหมือนกันซึ่งแฟนบอลนะฮะความรู้สึกแตกออกเป็น2ความคิดเหมาะไม่เหมาะเดี๋ยวฟังกันนะฮะพวกเขาคิดยังไงแต่คนแรกเขาบอกว่าเสียดายลูกหลานที่เลือกเข้าร่วมลีกอาชีพอาเซียนนี่เป็นการลดลงในอาชีพของนักฟุตบอลอย่างชัดเจนตรงกันข้ามกับชะตากรรมของเจอิเซสและก็เควินดิกที่เข้าร่วมทีมใหญ่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไทยลีกดี อย่าเข้าใจผิดความคิดเห็นต่อมาครับกลายเป็นสโมสรอาเซียนจะรับผู้เล่นมืออาชีพอย่างยุโรปไม่ได้และเมื่อไหร่ฟุตบอลอาเซียนจะคืบหน้าถ้าคุณมีความคิดแบบนั้นถึงแม้จะพัฒนาคุณภาพลีกแต่สโมสรต้องนำเข้าผู้เล่นดีๆจากยุโรปเช่นกันนะความคิดเห็นต่อมาครับเยี่ยมไปเลยเชนไม่ขี้เรหรอกบุรีรัมย์เองคือลีกที่ดีที่สุดในอาเซียนประเทศไทยบุรีรัมย์เป็นแชมป์อย่างน้อยไปไทยลีกก็มีดาร์บี้ของผู้เล่นอินโดสามารถพบกับอัตนาวีและปตมาอาหารและโรนัลโดควาเตดีกว่าเข้าร่วม JDT นะความคิดเห็นต่อมาฮะกล่าวว่าต่อให้เขาเป็นผู้เล่นทีมชาติแต่ก็เป็นผู้เล่นธรรมดาในยุโรปบางทีสโมสรยุโรปอาจจะชอบเขาน้อยลงเราต้องลองเปิดใจยอมรับผู้ที่ถูกโยนออกจากยุโรปและปล่อยให้เขาเป็นดาราในอาเซียนความเห็นต่อมากล่าวว่าสัญลักษณ์แห่งยุคจะสิ้นสุดลงเร็วๆนี้รออีกไม่กี่ฤดูกาลจะเข้าสู่ลีกของอินโดแน่นอนความคิดเห็นต่อมาครับจะเข้าลีกอาเซียนทำไมเล่นลีกดัตช์ดีกว่าถ้าเป็นแบบนี้หาฟอร์มดีได้ยากความคิดเห็นต่อมาครับนี่เป็นข่าวที่ดีนะบุรีรัมย์ไม่ใช่ทีมกระป๋องนะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอาชีพของคุณลดลงแล้วความคิดเห็นต่อมาครับใช่มันโอเคถ้าจะเล่นในไทยลีกมากกว่าลีกของญี่ปุ่นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอาชีพลดลงแย่มากเขาทิ้งลีกยุโรปสโมสรต้องการต่อสัญญาเขาไม่ใช่หรือแต่เขาปฏิเสธแม้ว่าเขาเพียงอายุ 26 ปีเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาครับพระเจ้ามันคือเอเชียโฮมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าในไวกิ้งตอนนั้นมันก็ดีอยู่แล้วแม้กระทั่งไปเบลเยียมก็ยังดีอยู่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ายังเด็กเกินกว่าที่จะไประดับเอเชียอย่าพูดถึงอาเซียนเลยควรอยู่ยุโรปอย่างน้อยอยู่เนเธอร์แลนด์ดิวิชั่น 2 หรือกลับไปนอร์เวย์ทีมกลางๆก็ได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าบางทีเขาอาจต้องการลงเล่นและกลับมาแสดงผลงานที่ดีระยะทางระหว่างอินโดนีเซียกับประเทศไทยคือสิ่งที่เขาพิจารณาในความจำเป็นเขาสามารถบินได้รวดเร็วหลีกเลี่ยงความเหนื่อยล้าความคิดเห็นต่อมาครับฉลาดในการหาตลาดนะความเห็นต่อมาครับประเด็นคืออย่าไปญี่ปุ่น <laughs> ใครๆก็กลัวญี่ปุ่นเหรอความเห็นต่อมากล่าวว่ามันดีกว่าอยู่แล้วถ้าไปประเทศไทยดีกว่าไปเล่นที่ญี่ปุ่นเพื่อเป็นผู้ชมบนม้านั่งความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเราเป็นยุโรปอีกไม่ได้แล้วตอนนี้เป้าหมายไม่ใช่แค่การเล่นบอลแต่ต้องชินกับสภาพอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่แล้วมันอาจจะถูกก็ได้สิ่งสำคัญที่สุดคือ skill อย่าลดลงความคิดเห็นต่อมาครับถึงแม้ว่าอาชีพจะลดลงแต่ก็ดีกว่าสู้กับสโมสรไทยบนเวที AFC Champions League Elite บุรีรัมย์เป็นราชาแห่งประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาครับไทยลีกคือ shopping store เป้าหมายที่แท้จริงของลีกที่ดีที่สุดในเอเชียความคิดเห็นต่อมาครับนักเตะระดับนี้ไปเล่นในไทยลีกถือว่ายกระดับคุณภาพของไทยลีกทางอ้อมแต่อย่ากลับไปลีกหนึ่งของอินโดความคิดเห็นต่อมาครับดิออนคูหนาวแล้วความคิดเห็นต่อมาครับน่าสมเพชมากที่เล่นในลีกอาเซียนแทนที่จะไปลีกเอิงความคิดเห็นต่อมาครับคุณต้องสู้กับธีราทรนะเขาเป็นคู่แข่งนะไม่ใช่แล้วฮะธีราทรย้ายตำแหน่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่เงินถึงแม้จะเป็นสโมสรอาเซียนแต่เล่นใน AFC Champions League Elite ถ้าเขาเล่นในลีกเบลเยียมเขาไม่สามารถเข้าร่วมรายการดีๆแบบนี้ได้แน่ความเห็นต่อมาครับพลาดแล้วมาเล่นทำไมลีกอ่อนๆแบบไทยอย่างน้อยก็กลับไปเล่นอินโดนีเซียบ้านเกิดเพื่อพัฒนาฟุตบอลในประเทศแต่กลับเลือกเงินเพื่อที่จะลดคุณภาพตัวเองน่าเสียดายจริงๆถ้าผมเป็นเขาผมจะไม่มาไทยลีกเด็ดขาดแย่ที่สุดนี่ฮะความคิดเห็นแตกออกเป็น2แขนงเรียกได้ว่าเดือดจัดๆคนเรามันจะวิเศษวิโสมาจากไหนพวกเขาดังกว่านี้เขาก็มาจะดูแคลนอะไรโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้อันนี้นะทัวร์ลงนะถ้าเกิดไปเป็นสำรองของศาสลักไหประโคนละ มันไหลไส้แน่ก็ต้องรอดูนะฮะว่าการเปิดตัวกับบุรีรัมย์จะเกิดขึ้นจริงไหมกับดีลนี้นะครับแต่รายงานกันไปทุกสำนักแล้วตอนนี้ว่าบุรีรัมย์จองคนนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้บุรีรัมย์ยังสานต่อเจตนารมณ์นะครับโดยการรัวโหดใส่คู่แข่งอย่างหนองบัวพิษแหลกลานครับตั้งแต่ครึ่งแรกก็ซัดไป4ลูกแล้วได้ประตูจากรัตนากรใหม่คามิและก็ณัฐกรรัตนสุวรรณเด็กวัยแค่18ปีครับณัฐกรหรือมาวินมาวินมาแวะมาวินมาแวะมาวินมาแวะตอนนี้ไม่ใช่แค่มาแวะแต่ประจำการเป็นตัวหลักให้กับบุรีรัมย์หลายเกมที่เราเห็นเนี่ยสังเกตนี่บุรีรัมย์เริ่มส่งเข้าลงบ่อยฮะในฐานะนักเตะไทยโดยเฉพาะกับฟุตบอลถ้วยเจ้ามาวินก็ซัดนาทีที่11แล้วก็13ติดต่อกันนะฮะเรียกได้ว่าเข้าฝักสุดๆลูกแรกคือจ่ายให้มาให้นิ่มๆแล้วก็แปรเล่นทางเข้าไปแล้วก็ขอเก๊กหล่อหนึ่งทีฮะแจ้งเกิดเต็มตัวแล้วก็อีกหนึ่งดอกฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของฝั่งหนองบัวยิงสวนเข้าไปเรียกว่าต่อให้รัตนากรใหม่เขาไม่จะยิงสวยฮะแต่เด็ก18ยิงนี่แย่งซีนเหลือเกินก็ว่าอยู่ฮะถ้าไม่แน่จริงบุรีรัมย์ไม่ส่งลงแน่ฝีเท้าดีความยึกยักของเขาความพลิ้วของเขาร้อนแรงจัดๆมาแต่ไซอีกแต่ก่อนก็ธนกฤษทีนี้มีอีกตัวขึ้นมาแจ้งเกิดจริงๆมาวินเนี่ยฟอร์มดีตั้งแต่แชมป์7สีแล้วนะไม่คิดว่าบุรีรัมย์จะผลักดันกันเร็วขนาดนั้นวันนี้ซัดแล้วก็มาตินบูเกียซัดอีกนาทีที่16ไหลกันเป็นน้ำก่อนที่บุรีรัมย์จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะฮะเอาธีราทรออกโอมยองซอกพันษาก็หมุนเวียนได้แล้วก็มาตินบูเกียก็ซัดเพิ่มนาทีที่58และก็จัดอีกนะฮะ2เมล็ดนะจากตัวสำรองเสกสรรราตรีพร้อมกับบิชโชลี่นะฮะลงเรียกความฟิตอย่างต่อเนื่องรวมกันเป็น7-0นะสกอร์เรียกได้ว่าหลอกหลอนหนองบัวไปตลอดกาลข่าวก่อนก็ 7-0 คราวนี้ก็ 7-0 บุรีรัมย์คงชอบเดี๋ยวเขาเอาไปลงข่าวก็แบบว่าดังอีกยิงเท่ากับแมนยูไปงั้นโอ้ตอกย้ำกันเหลือเกินนะวันนี้ก็ชนะไปก็ทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศเจอกับลำพูนวอริเออร์บุรีรัมย์ก็ถือว่าโอเคนะเข้าชิงทุกถ้วย FA ครับไทยลีกครับและก็รวมไปถึงชิงแชมป์อาเซียนตอนนี้อยู่ในกำมือแล้วล่ะอยู่ที่ว่าจะหยิบจับเอาตอนไหนมาดูว่าใครจะสกัดบุรีรัมย์ได้นั่นคือเรื่องราวในค่ำคืนนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า